ราศีตุลมีเกณฑ์เปลี่ยนงานแล้วเติบโต มีโอกาสได้จับเงินก้อน การงานของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หลายท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะคะ มองว่าการเปลี่ยนงานในครั้งนี้เป็นผลดีสำหรับคุณ คุณอาจจะได้ทำงานในที่ใกล้บ้าน และเพื่อนร่วมงานของคุณเขาก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีค่ะ การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านซื้อคอนโดค่ะ ท่านใดรอเรื่องของโชคลาภอยู่ บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์สมหวังนะคะ ราศีตุลปี 2568 ด้วยอิทธิพลของไพ่เอี่ยวนาง ส่งผลทำให้การงานของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ หลายท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนงานนะคะ มองว่าการเปลี่ยนงานในครั้งนี้เป็นผลดีสำหรับคุณ คุณอาจจะได้ทำงานในที่ใกล้บ้าน ธุรกิจส่วนตัว ท่านใดอยากลงทุนเพิ่มเติม สามารถลงทุนได้ค่ะ ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ หรือถ้าคุณอยากลงทุนร่วมหุ้นกับคนรอบข้าง ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน การเงิน คุณมีเกณฑ์ได้ซื้อบ้านซื้อคอนโดค่ะ ท่านใดรอเรื่องของโชคลาภอยู่ บอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์สมหวังนะคะ และคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเข้ามาแบบฟุกๆค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะให้แบ่งเงินให้ดีๆ เพราะว่าเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพได้ค่ะ วางแผนการเงินสักนิดนะคะ ความรักคนโสด มีโอกาสที่คนเก่าๆจะกลับมานะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยค่ะว่าการกลับมาของเขาในครั้งนี้อาจจะไม่ค่อยโอเคมากนัก เพราะเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วนะคะ คนมีคู่ คนรักคู่ครองค่อนข้างตามใจคุณค่ะ ช่วงนี้เขาจะเอาอกเอาใจเราเป็นพิเศษนะคะ แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยค่ะ เพราะบางครั้งคำพูดของเราจะทำให้เขารู้สึกน้อยใจและเสียใจได้ค่ะ สุขภาพ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดคอบ่าไหล่ และมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องปากและช่องฟันค่ะ ทำบุญเสริมดวง ถวายนาฬิกาให้กับทางวัด เพื่อเป็นการเร่งวันเร่งเดือนเร่งเวลาให้เราผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณเพื่อทำให้ดวงชะตาของคุณแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะ เรื่องที่ต้องระวังให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของความน้อยใจ และอารมณ์ขุ่นเคืองใจ รู้สึกเสียกำลังใจจากคนรอบข้าง คุณอาจจะต้องตัดคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณออกไปจากชีวิตบ้างนะคะ และพยายามโฟกัสสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับตัวเรา ดวงครึ่งปีหลังของชาวราศีตุล คุณได้ไพ่เก้าแดงค่ะ และไพ่เก้าแดงก็จะส่งผลทำให้การงานของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้น หลายท่านที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องของการงานนะคะ บอกเลยว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ และผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเอ็นดูคุณค่ะ ธุรกิจส่วนตัว ท่านใดที่อยากลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงาม สามารถทำได้ค่ะ ธุรกิจออนไลน์มีเกณฑ์เติบโต หรือบางท่านที่ทำธุรกิจมาแล้วก่อนหน้านี้ คุณสามารถลงทุนเพิ่มเติมได้ค่ะ การเงิน หมดเงินไปกับคนใกล้ตัวนะคะ คุณหาเงินได้เยอะมากๆก็จริงค่ะ แต่คุณก็จะ support คนในครอบครัว จนบางครั้งการเงินของคุณเป็นลักษณะเงินหมุน แต่คุณโชคดีค่ะ ที่คุณจะมีคนรักคู่ครองหรือเพศตรงข้าม ยื่นมือให้การช่วยเหลือ ก็จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะคะ ความรักคนโสด ยังไม่เจอเนื้อคู่นะคะ มีคนเข้ามาพูดคุยค่ะ แต่คุณยังรู้สึกไม่ถูกใจหรือยังไม่ตรงสเปคค่ะ ประกอบกับว่าตัวเราเป็นคนโลกส่วนตัวสูง จึงทำให้ชาวราศีตุลต้องโสดไปก่อนนะคะ คนมีคู่เหมือนว่าคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักค่ะ คุณค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของการทำงาน การหาเงินเป็นหลัก แต่โชคดีที่คนรักของคุณคอยเอาอกเอาใจและไม่มีมือที่3จึงทำให้ความรักของคุณกระชุ่มกระชวย และเขาก็จะคอยให้กำลังใจคุณอยู่ข้างๆค่ะ สุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของช่องท้อง ไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะหรือมดลูกนะคะ เสริมดวงถวายน้ำดื่มให้กับพระสงฆ์หรือทำโรงทานเกี่ยวกับน้ำดื่มก็ได้ค่ะ ขอพรพญาครุฑเพื่อความสิริมงคลของตัวคุณเองนะคะ เรื่องที่ต้องระวังให้ระวังความเครียดจากการงาน ซึ่งคุณจะนำมาปะปนกับเรื่องของภายในครอบครัวนะคะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณไม่มีความสุขในชีวิตครอบครัวได้ค่ะ ดังนั้นคุณอาจจะต้อง balance และพักผ่อนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์กับคนในครอบครัวบ้างค่ะ มูครบจบที่เดียว อ่านคำทำนายดวงชะตาปี 2568 ของคุณแบบเจาะลึกทั้ง 12 เดือน จากแม่กวางไพ่ตองส่องใจได้ที่แอปพลิเคชัน MThai เท่านั้นค่ะ